Test ระบบก่อนส่งมอบงานนะครับ ตัวนี้ก็ test เป็นระบบโซล่าเซลล์นะครับ แผงอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เป็นแผง mono นะครับ ของเซราฟิล์มนะครับสี่ร้อยวัตต์สี่แผงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ อ่า ตอนนี้ที่สูบอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าของ ฝั่ง ดี ซี นะครับ ฝั่งโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไป ใช้ไฟฟ้าดูว่า ความแรงนะครับต่างกันไหมนะครับ โบยิบไอบิดอ่าบิดเป็นบิดเป็นไฟฟ้าเนาะ อ่าสลับเป็นตอนนี้กำลังสลับเป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ต่าง กับโซล่าเซลล์ไหมครับ ความแรงนะครับ เดี๋ยวรอช่วงสับระบบนิดนึงครับ รอปั๊มทำงาน ตอนนี้ยังไม่เต็มท่อนะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ก็จากสังเกตดูนะครับ ไม่แตกต่างกับโซลาร์เซลล์เลยนะครับ อันนี้ไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นก็โซลาร์เซลล์ก็ทำงานได้เต็มที่นะครับ test ระบบนะครับ ก่อนส่งมอบงานนะครับ